สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องอาร์มบัสซิ่งทุกคนเดี๋ยววันนี้อาร์มจะพาเพื่อนๆมาดู
ใครกำลังมองหากระจกรถบัสราคาโรงงานคุณภาพสูงที่ได้รับมาตรฐานมอกนะครับอาร์มแนะนำเลยนะครับ บริษัท
พี พี เอส เซฟตี้กลาส
จำกัดเป็นโรงงานผลิตกระจกรถบัสทุกชนิดพี่ช่างผู้รับเหมาใครกำลังหากระจกนะฮะติดต่อไปเลยหรือว่าใครที่อยากจะให้โรงงานหาช่างเข้าไปติดกระจกให้รถบัสสอบถามราคาสั่งผลิตรับประกันไม่ผิดหวัง
รถบ้านนบพรสวงที่จังหวัดพิจิตรนะบ้านใหญ่ ถือว่าเป็นบ้านใหญ่ เนื่องด้วยตอนนี้สถานการณ์ที่เราจะต้องถ่ายทอดให้ทุกคนได้ชมนะฮะเดี๋ยวอาร์มจะต้องได้ใส่ความรู้เรื่องประตูฉุกเฉินนะฮะแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยบนรถไปด้วยนะถือว่าเล่าสู่กันฟังในรถแต่ละจังหวัดจังหวัดนั้นๆนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะฮะอยู่กับพระเอกของนพพลสวงคันนี้ถือว่า เป็นพระเอกเลยนะหนึ่งแปดหนึ่งนะฮะทรงคณายนนะฮะมาด้วยช่วงล่างสแกเนียเกียร์รอนะฮะเดี๋ยวเราเดินเข้ามาเลย สวยมากด้านข้างสวยมาก อันนี้คือด้านข้างภายในทั้งหมดแล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในเดี๋ยววันนี้อาร์มอาจต้องได้พูดถึงเรื่องประตูฉุกเฉินเรื่องเบาะเรื่องคาดเบลต์นะฮะลงไปในเนื้อหาอย่างแบบจริงจังนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปดูกันเพื่อนไป มา เมื่อกี้ฝากแม่บ้านเป็นคนถือโทรศัพท์เดี๋ยวเราจะพามาดูพระเอกนะฮะไปถึงเรื่องถึงความปลอดภัยบนรถนะฮะว่า อ่าบนรถเนี่ยเวลาเราขึ้นไปนงไปนั่งเนี่ย เราต้องต้องอ่า ดูตรงจุดไหนเป็นเรื่องของความปลอดภัยเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ สำหรับวันนี้ อาร์มถือโอกาสอาร์มเป็นลูกค้าน่าละกันถือว่าอาร์มเป็นลูกค้ามาตรวจสอบรถของอ่าบ้านนพพรสวงในการจะเหมาอ่าถือว่าตัวเองเป็นลูกค้า ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ต้องตับก็ได้นะฮะนะเรามาฟังเสียงเครื่องก่อน นะฮะเสียงเครื่องเป็นยังไง เสียงโอเคไหม เสียงโอเคนะ อ่าพัดลมคอย ร้อนติดหมดไหมติดหมดนะอ่าติดหมด เดี๋ยวเราค่อยไปเช็คภายในว่า แอร์เย็นหรือเปล่านะฮะ นี่อ่าสวดทรง สีสันสะอาดอ่าสีสันสะอาดรถจอดอยู่ในโรงนะ สภาพยางเป็นยังไงอ่าสีดำล้อมีการ เช็ดถู ดูแลรักษานะฮะเออนะฮะเราดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ อ่าเป็นยังไงครับ อ่าแล้วตรงนี้เป็นยังไงนะล้อหรือเงางาม นะฮะโอ้ยางโอเคนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาเป็น ตัวแทนจำหน่ายยางหน้ายางหลังหมดเลยนะ อ่าสวดทรงรถ สีสันอ่าสวยงาม เอออ่าดูนะสวดทรงคือเอาง่ายๆคือเอาความรู้สึกของเรานี่แหละว่ามันดูมีความปลอดภัยไหมถูกไหมครับอ่า อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูภายในว่า อ่า เบาะเป็นยังไง safety belt เป็นยังไงนะครับถังดับเพลิงมีครบไหมนะครับ นะฮะเหมือนที่อาร์มพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยอาร์มอาจจะต้องได้ พูดถึงเรื่องของความปลอดภัยในรถนะฮะ ค้อนทุบกระจกก็ดีถังดับเพลิงก็ดีนะฮะไป เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะฮะมา อ่ารถสะอาดนี่เจ้าของเจ้าของรถดูแลรักษาดีมากนะครับผมนะฮะก็ห้องคนขับก็ทั่วไปมีห้องนอนมีห้อง คนขับนะตามฉบับของรถทั่วไปนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน ขึ้นมาข้างบนนะฮะ เราก็จะมาเจอกับนะฮะเบาะรถภายในนี่โอ้โหหรูหรามากคันนี้ หรูหรามาก พูดไม่ออกเลย เออดูไฮโซดี ลมเย็นแอร์ลมเนี่ยฮะ ลมแอร์เย็นเช็คแอร์เป็นไงเย็นไหมเย็นนะ เช็คแอร์แล้วก็เบาะเป็นยังไงอ่ามีหมอนรองคอนี่เขาเรียกว่าหมอนรองคออันนี้เขาเรียกว่ารองน่องเนาะ safety belt อ่าเข็มคงเข็มขัดนะเบาะนวดไฟฟ้า belt นะคาดเหมือนรถกระบะตรงนี้นะเพื่อน นะเวลาเพื่อนจะมาเหมารถก็เช็คตามที่อาร์มพาดูได้เลยนะฮะเนี่ยฮะนะฮะ belt นะขอโทษทีมือหนึ่งจับโทรศัพท์นะนี่ฮะเพื่อนๆมีทุกตัวแล้วเราก็เดินเช็คเลยว่าเป็นยังไงนะฮะถูกใจหรือเปล่า เหมือนกันนะฮะเพื่อนๆจะสังเกตค้อนทุบกระจกนี่เห็นไหม อ่าค้อนทุบกระจกนะ มีทุก เกือบทุกจุดนะ สองบานเว้นหนึ่งหนึ่งที่นะฮะยาวจนไปถึงด้านหลัง นะครับยาวจนไปถึงด้านหลังนะฮะ ตัวเนี้ยเบาะมาอ่าเบาะไปเรื่อยๆเราดูสภาพกระจกเป็นไงมีแตกไหม อ่าสีสัน สวดทรงเป็นยังไง พี่แดงเปิดไฟให้หน่อย
ว่าไงนะ
เปิดไฟภายในให้หมดเลยครับ อ่ะ อ่ะเอาให้สวยๆไปเลยอ่ะ อ่ะดูซิเป็นยังไงเนี่ยให้มันสว่างสว่างหน่อยครับ อ่ะเราก็เดินไปด้านหลัง เดินไปดูซิ อ่ะสวดทรงเป็นยังไงเรามาดูประตูหนีไฟ จุดที่ แล้วเรามาดูประตูหนีไฟก็คือเป็นจุดที่อ่า ที่ที่ต้องแบบมาเช็คว่าประตูเนี่ยเปิดได้ไหมนะครับเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อ่ะเห็นไหมกรบางคันน่ะมันจะไม่เหมือนกันนะฮะส่วนคันนี้นะฮะกรก็งัดลง เห็นไหมเพื่อนเปิดได้ เปิดได้ง่ายมากเลยเห็นไหม ประตูหนีไฟใช้ได้ง่ายมากเวลาปิดก็ นะฮะง่ายมากเห็นไหมปิดแล้ว เห็นไหมแล้วกรณีเหมือนที่อาร์มพูดไปในช่องแปดบอกว่าถ้าเกิดว่าประตูหนีไฟใช้ไม่ได้นะฮะเราก็ใช้ค้อนทุบกระจก ทุบกระจกไปเลยนะฮะเพื่อเป็นการ safe นะฮะนี่อีกอย่างหนึ่งเห็นไหมครับ มีถังดับเพลิงด้วยเห็นไหม มีถังดับเพลิงนะ ถังดับเพลิงด้วยนะเห็นไหมครับ ข้างล่างนี่จะเป็นคอยล์เย็นแอร์ทำงานเนาะปั่นลมขึ้นมาแอร์เย็นไหมเย็นนะ เย็นครับเย็นเย็นนะฮะ นะฮะ อันนี้ก็คือ มุมมอง จากด้านหลังไปด้านหน้านะเพื่อนมุมมองจากด้านหลังไปด้านหน้ามันก็จะ ไฮโซนิดนึงนะฮะนะฮะทั่วไปนะครับผมรถก็มีเบาะนั่งมีเข็มขัดทั่วไปตามมาตรฐานกรมขนส่งทางบกที่บังคับผู้ประกอบการที่ทุกเบาะต้องมีที่รัดเข็มขัดนะฮะทุกเบาะต้องมีที่รัดเข็มขัดล้อรถทุกคันต้องมีค้อนทุบกระจกนะฮะต้องมีถังดับเพลิงอันนี้ผู้ประกอบการ ให้ความร่วมมือกันดีมากแล้วก็พร้อมที่จะ พร้อมที่จะให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของลูกค้านะไม่ใช่ว่าทำเพราะโดนบังคับแต่ว่าเราเห็นคิดว่าสิ่งเหล่านี้ มันก็เป็นส่วนที่จำเป็นต้องมีนะฮะเพื่อลูกค้าของเรานั่นเองนะฮะ ถัดลงมาด้านล่างตรงนี้เห็นไหมเราก็จะเดินลงมาก็จะมาเจอประตูหนีไฟ ให้สังเกตว่า ประตู ประตูหนีไฟทุกตัวจะมี สติกเกอร์บอกอยู่ว่าประตูหนีไฟเห็นไหม กรก็จะเหมือนกันอันนี้เปิดได้นะครับเพื่อนเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ อ่าเห็นไหมเพื่อนอ่าเปิดได้นะเปิดได้นะเห็นไหมครับเปิดได้ประตูหนีไฟใช้ได้หมด รวมถึงชั้นล่างของเรามีห้องสุขภัณฑ์ตามฉบับของรถ แอร์ปรับอากาศนะครับทั่วไปข้างล่างก็จะเป็นโต๊ะนั่งนะฮะอ่าเป็นโต๊ะนั่งสังสันทนาการนะเป็นโชฟงโซฟานะเป็นเบาะนะ ทั่วไป นะถัดมาด้านหลังก็ก็คล้ายๆกันก็จะเป็นโต๊ะ ประชุมสัมมนาหารือก็ว่ากันไปนะฮะ มีถังน้ำแข็งอ c เซสซอรี่ของเล่นต่างๆก็ว่ากันไปนะฮะผมตามตามเรื่องตามราวนะฮะ โอ้โหสุดยอดมาก ขอขอบคุณ
นวดใช้ได้นะ
นบพรสวงนะที่ ให้ความอนุเคราะห์ช่องอาร์มบัสซิ่งมาเล่าให้เพื่อนๆรู้ว่าผู้ประกอบการทุกรายทุกคนน่ะพร้อมที่จะทำตามนโยบายของรัฐบาลพร้อมที่จะทำตามทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความความปลอดภัยของลูกค้านะฮะฉะนั้นการทัศนศึกษาของของ ของประเทศไทยเราเนี่ยไม่ควรยกเลิกนะควรจะมีเรื่องการใช้รถบัสการเดินทางการขนส่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผมทีนี้ผู้ประกอบการหลายคนเนี่ยจากที่อาร์มได้พูดคุยได้เป็น อ่า คุยกับบ้านนั้นบ้านนี้อะไรนะครับก็ทุกคนพร้อมที่จะให้ความร่วมมือสิ่งไหนที่มันไม่มีบนรถเราก็เติมเข้าไป สิ่งไหนที่รถบัสควรปรับปรุงก็ว่ากันมาพร้อมแก้ไข นะฮะ ตลอดเวลาที่กรมขนส่งหรือภาครัฐให้ความ อ่าให้ติด จี พี เอส บ้างอ่าก็ติด อ่ามีค้อนทุบกระจก ให้ใส่นั่นใส่นี่คือผู้ประกอบการไม่มีที่จะแบบไม่ทำไม่มีที่จะต่อต้านนะฮะพร้อมที่จะให้ความร่วมมือ นะฮะรวมทั้งอาร์มเองเป็นผู้ประกอบการรถบัสนะฮะอยู่จังหวัดเลยเหมือนกันพร้อมที่จะให้ความร่วมมือเพื่อที่จะให้ลูกค้าที่มาเช่าเหมารถเราเกิดความสบายใจนะเกิดความสบายใจแล้วก็มั่นใจในเส้นทางการเช่าเหมารถไปด้วยกันนะครับเพื่อน อ่ะฝากไว้ด้วยก็ขอบคุณเพื่อนๆมากที่ หลายคนนะเข้ามาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประตูฉุกเฉินนะอาร์มอยากให้เพื่อนทุกคนน่ะทำซะ ลงเป็นคลิปลงในเฟซส่วนตัว ลงในช่องทางสื่อสารโซเชียลของตัวเองลงไปซะเพื่อให้ลูกค้าของคุณน่ะเห็นความเชื่อมั่นว่ารถคุณน่ะปลอดภัยถูกไหมครับเพื่อนทำไปเลยไม่เสียหาย ประชาสัมพันธ์ช่วยกัน ให้ประชาชนให้คนไทยเขาเห็นว่ารถบัสเนี่ยก็มีความปลอดภัยนะครับผมนะฮะเราจะ save ลูกค้าให้มากที่สุดนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเราจะช่วยกันนะฮะโอเค สำหรับ คลิปวิดีโออาร์มบัสซิ่งวันนี้ก็พาเพื่อนมาดูรถที่บ้านนบพรสรวงพร้อมกับเช็คระบบความปลอดภัย แบบเรื่องมันเกิดขึ้นมันหมาดก็มาถ่ายให้ดูมันหมาดเลยเนาะ นะฮะ นะครับผม โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากที่ติดตามรับชมเพจอาร์มบัสซิ่งใน Facebook แล้วก็ช่องทางทาง YouTube อาร์มบัสซิ่งที่ติดต่อติดต่อกันเหนียวแน่นนะฮะ อย่าลืมนะครับน้ำยาทายางดำอาร์มบัสซิ่งใครยังไม่เคยใช้ไปสั่งกันซะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย